Robbie, yeah! That's good.
นะครับผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยและกันนะครับ กับพวกกับผมนาย FeelingRock กันเหมือนเดิมนะจามใส่กุยแล้วช่วงนี้หวัดเยอะจริงๆมีบางอย่างที่ฉันจะให้นาย อะไรเหรออยากจะพบกับฉันเหรอ แบบหน้าต่อหน้านะ นายน่าจะเป็นผู้ชายใส่หน้ากากใช่ไหม <laughs> ฉันไม่ได้ใส่หน้ากาก ตอนนี้ฉันกำลังตามสัญญาณได้ ถึงแม้ว่า ฉันต้องการที่จะพบ อะไรเนี่ย มันเหมือนแบบมันเมื่อกี้นะครับผมชื่ออะไรนะ Bad Boy 17 ใช่ไหมบอกว่าต้องการจะเจอกับ พี่ไอเดนเรานะฮะอยากเจอหน้าเราหล่อของเราแล้วโอ้โหงี้ดีใจได้เจอคู่หูที่ติดตามมาตลอดนะผมซึ่งเราไม่เคยเห็นหน้าแบดบอยคนนี้เลยนะผมอ่ะ เราจะได้พบหน้าเขาแล้วนะผมเราจะไปรู้กันว่าแบดบอยคนนี้นี่หล่อแค่ไหนช่วยงานเรามาตลอดเลยนะฮะ โอเค <laughs> รถมึงโสโครกมากเลยเนี่ยล้างมันก็ดีเนี่ย เฮ้ยชึบ โอเคเราจะไปพบหน้าแบดบอย17กันนะผมสำหรับภารกิจนี้เฮ้ยเชอะฮึบเชอะฮึบฮึบเชอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกมือขึ้นหน่อยโซโซ <laughs> ถุยบ้า ไม่ใช่ผับเดี๋ยวเรามาดูสถานที่ภารกิจต่อไปเราจะไปกันนะครับ โอเคต่อฮะเฮ้ เฮ้10อ่ะ10 20 30 40อ่ะ10 20 30 ตื่นขึ้นมาฉีกแข้งฉีกขาบิดขี้เกียจบิดไปบิดมาวันนี้วันเสาร์เรามีนัดนี่หวะ <laughs> ถุยร้องได้ไงเนี่ย แหมฉันกล้าเล่นนะ เฮ้ยเชอะ โอเคป่ะเราจะไปดีๆนะผม พยายามนะผมเราจะไม่ชนคนมั่วนะผมถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะฮะเกมนี้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนภารกิจพวกนี้เดี๋ยวไว้ที่หลังนะผมเฮ้ยเลย เอียก เลยโทษมันต้องขึ้นทางด่วนนะแหมเราชอบแบบลัดทางด่วนอุ้ยไม่อยากเสียเงินค่าทางด่วนไง30 บาท4 ล้อ <laughs> ถุย เอียกนี่เบรกหล่อๆ เฮ้ย ไปที่ไหนดีเนี่ยโอเคตามมันแผนที่ไปแล้วกันนะครับอู้ขอโทษ <gasps> ไม่ได้ตั้งใจไม่เป็นไรฮะ อะไรเนี่ยอะไรอะ how to sing language อะไรไม่รู้เรื่องช่างแม่งฮะ เฮ้ย เราต้องไปกลับรถข้างล่างใช่ไหมโอ้โหเราต้องไปตามระเบียบด้วยนะฮะโอ้โหนี่ต้องมายูเทิร์นนะมันเป็นระเบียบ เยียก มาฟรี อย่างที่บอกนะครับผม part ละ1 mission แล้วกันเนาะแบบเล่นแบบชิวๆไม่ต้องซีเรียสมากโอ้โหไม่ต้องซีเรียสมากชนไปแล้ว1 ดอกนะผมอาจจะแปลไม่ค่อยได้ก็จะพยายามนะครับผมอย่างที่บอกไปหลายครั้งแล้วเนาะ ใจเย็นใจเย็นแท็กซี่ล่อไปแล้ว1 ดอกโทษทีกูไม่มีประกันไปละบ๊ายบาย คนวันนี้ใจดีเนี่ยชนกันแล้วไม่ว่าด้วยถ้าเป็นประเทศไทยเรานี่แหมแค่เฉียดตูนหน่อยนึงนี่เป็นเรื่องเป็นราวรถติดกันเป็นแถวนะประเทศเขาใจดีฮะเพราะว่าใครไปเที่ยวต่างประเทศก็ลองขับรถไปชนเขาดูมั่งนะฮะ <laughs> เขาจะใจดี เอาละ ไอคดีอาชญากรรมเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เล่นเสริมๆที่หลังนะแต่สำหรับวันนี้เราต้องไปทำภารกิจหลักๆของเราก่อน ว่ามันจะให้เราไปทำอะไรนะครับ เฮ้ เฮ้ 10 10 20ยังไม่จบ 10 20 3มันเข้ามากเลยอ่ะ เปิดไฟเขียวประเทศนี้จะได้ไม่ต้องมีรถติดนะฮะถ้าประเทศไทยกูทำงี้ได้สนุกมากเลย <laughs> คำถามทิ้งไว้ใต้สคริปต์ก่อนนะวันนี้จะมีใครตอบผมไหมเนี่ยถ้าคุณเป็นไอเดนนะผมสิ่งที่คุณจะทำเกี่ยวกับแฮกเกอร์ในประเทศไทยคุณจะทำอะไรฮะ <laughs> ใครอยากตอบคำถามก็ช่วยฝากตอบมาข้างล่างคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะผม สมมุติถ้าคุณมีมือถือแบบไอเดนอย่างนี้นะผมคุณจะทำอะไรให้กับประเทศไทยเราฮะสิ่งที่คุณอยากจะทำนะฮะ ลองตอบกันมาดูผมอยากเห็นความคิดเห็นน้องๆหลายๆคนนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะผมถ้าคุณมีโทรศัพท์อย่างไอเดนแล้วนะผมถ้าเป็นผมนี่จะเอาไปไอ้นี่ฮะเอาไปแฮ็ก สาวอาบน้ำอยู่จะไปแฮ็กเปิดประตูเขา <laughs> ถุยบ้าไม่ใช่เราเล่นนะฮะแหมใครจะทำอย่างนั้นจริงบ้าถ้ามีกูก็ทำวะ <laughs> เฮ้ยนี่มันไปทาง BTS ได้เลยเนี่ย โอ้เฮ้ย เฮ้ยหลายคนนะผมบอกเกมนี้พี่ผมยังไม่เคยเห็นพี่ขึ้น BTS เลย ผมก็ยังไม่เคยขึ้นเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า BTS เป็นยังไงอ่ะก่อนทำภารกิจลีลานิดนึงนะเราไม่รีบใช่ไหมแค่ภารกิจเดียวคงไม่นาน แต่เราอยากรู้ BTS เป็นยังไงโอ้ยมีนินจา มีมอไซค์ด้วย เสียงมอไซค์เกมนี้ผมบอกว่าสมจริงมากนะผมเหมือนพวก นินจาที่เคยเห็นมาก่อนเลยเนาะ เฮ้ยไม่เอาสายเนี้ยมึงไปเลย ไม่มีสายตรงข้ามเหรอ อ้าวโถมันมีแต่ไปทางนู้นนะไม่มีรถไฟขบวนไหนไปสายนู้นเลยไปเลยไปไกลๆเลยไม่เอา ไม่มีคันไหนมาอุ้ยมาแล้วมาแล้วรถไฟมาแล้วอุ้ยรถไฟมาแล้วไฟดูดในชีวิตจริงนี่โดนยามไล่แล้วเนี่ย เฮ้ยอย่านั่งตรงนี้ครับเปิดประตูสิอ๋อต้องเปิดแล้วขึ้นด้านนู้นฮะกูก็โง่อีกแล้ว โอเคนี่ครั้งแรกฮะได้ขึ้น BTS แล้วเรา ฟึบว้าไปฮะเราจะไป BTS กันเป็นไงเห็นไหมประหยัดน้ำมันนะช่วยโลกร้อนเฮ้ยว่าไงทำอะไรสาวๆโอ้ยประตูเปิดให้ด้วยเป็นไงแจ่มเป็ดไหมล่ะ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยแคสแหมสมจริงมากนะผมเราลองเบรกกลางคันอ๋อเห็นไหมคนก็จะไหลตามเห็นไหมฮะ ผมชอบเกมนี้มากเลยเนี่ยมันสมจริงขนาดนี้เลยทีเดียวเชียวนะฮะ ไปต่อไปต่อไปเราต้องรีบนะผม แหมเรามาดูบรรยากาศข้างนอกได้ไหมเนี่ยเฮ้ยดูได้ด้วยเว้ย เฮ้ยว่าไง <laughs> ออกมาชมวิวกลางคังนี้ก็ได้เนี่ยกลางระหว่างรถเนี่ย มันจะสมจริงไปไหนเนี่ย ลงกูลงได้ไหมเนี่ย เฮ้ยถึงภารกิจแล้วเฮ้ยจอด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 เฮ้ยรถไฟไม่จอดลงเองได้ไหมเนี่ย ลงไม่ได้ไอสัตว์รถไฟอุ้ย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 นึกว่าจะถูกรถไฟชนอุ้ยรถไฟเฉียดหน้าฮะ ลงไปหวังว่าคงไม่ตายนะ ลองลงดูฮะเฮ้ยเฮ้ยอู้ อู้เออ กูขอโทษกูคิดว่ามึงจะไม่ตายไอเดนไม่น่าเล่นเลย ไม่เป็นไรฮะ โอเคเรามาลองขึ้นดูรถไฟ BTS เฉยๆฮะ ไม่มีอะไรมาก โอเคเห็นไหมกูตก <laughs> มาปุ๊บถึงเลยเห็นไหม ตกรถไฟทีเดียวถึงที่ภารกิจเลย ไปทางไหนเนี่ย ฉันต้องไปทางไหนเนี่ย เข้านี้เหรอ ขึ้นข้างบนเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้สินะโอเคลองมั่วๆดูฮะ เหมือนจะใช่ว่ะ ฟึ้งถึงแล้วเยียบ โอเค Open your world เปิดโลกกว้าง
I've hired Bad Boy before, and he's always protected his identity.
ฉันได้ยิน ร่างกายของฉันก่อนหน้านี้
That's how DedSec works.
ทุกครั้งที่มันป้องกัน อะไรเนี่ย
Now he wants to meet.
Detect
That's unusual.
ตอนนี้ฉันต้องการที่จะพบเขาคนนั้น
All right, I'm gonna try and shake him off his game.
ฉลาม
Let's see what he's up to.
เกม ไปดูหน้าเขากัน ตอนนี้นะผมเพจวิสเบดบอย17เราจะได้เจอเบดบอย17แล้วผมคนที่คอยให้ภารกิจเราตลอดนะผมเคยคอยหาทางเราตลอดนะผม
That one.
เบดบอยคนนี้ใช่ไหมอะไร
Bad boy, 17.
เบดบอย 17
What the fuck, man?
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย <laughs> โดนด่าเลยไม่ใช่เบดบอยอ่ะ มึงมั่วแล้วเนี่ยไอเดน พอชึบ อ้าวผู้หญิงนี่ใครเนี่ยเบดบอย17โหแต่งตัวโคตรล็อกเลย คาร่า ใช่ฉันชื่อคาร่า อ๋อแบดบอย17ก็คือคาร่านะผมคือผู้หญิงคนนี้นี่เองนะฮะแหมดูเสื้อดิฮะแหมนมเล็กไม่เอาไม่เอา
You don't look sad.
อย่าเอานายเด่น <laughs> นายดูไม่เหมือน แบดบอย 17 เลยนะ
Do I look like a bad boy?
ใช่ไหมฉันดูไม่เหมือนแบดบอย17ตรงไหน
I hope I don't frighten you.
<laughs> ฉันหวังว่า
Reason to frighten
เราคงไม่ต้องมาต่อสู้กันนะ
Now you're being paranoid.
Am I?
มีบางคนเร็วๆที่จะทำมาลายชีวิตฉัน
Someone is fucking with my life, threatening my family, and at the same moment, the mysterious bad boy wants to meet me.
กับครอบครัว มันเป็น สิ่งที่เหมือนกันและสำคัญมากแบดบอยฉันต้องการมา
He isn't me.
พบนาย
He is a lie.
นายวันคงจะไม่โกหกฉันใช่ไหมโอ้บีบคอเลยฟังนะเฮ้ยผู้หญิง อย่า
I need to trust you, Clara.
ฉันต้องการความเชื่อมั่นใจจาก เธอ
I wouldn't trust me if I were you.
ฉันจะไม่เชื่อใจเธอ
But here's a reason to listen.
ถ้านาย
The text message you sent me,
อะไร เหตุผล message ที่ฉันส่ง ไป
I know where to find it.
ที่นายส่งมาให้ฉันฉันรู้
Well, we don't need to meet face to face for that.
ใช่ ฉันไม่ต้องการที่จะพบหน้าเธอ
No.
อะไรเนี่ย
We needed a face-to-face for this.
เราต้องเจอหน้ากันเพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ฉันอยากให้นายดู
You wanted DedSec's snacks?
อะไรอะ
You got me in.
เอาไหมฉัน
You should be nicer to me.
นาย ควรจะให้อะไรเปิด
I'm about to open
Yeah.
โลกกว้างใช่
Well, you're not the first woman to promise me that.
ฉันไม่ใช่ เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกนะที่ฉันจะสัญญา
Mm-mm.
อะไรอ่ะเอามานี่ก่อนเอาต้องให้มันก่อนนะฮะ แหม
They do all their nasty work through this.
มัน เป็นงานที่
And they don't know I have access.
ทุเรศมากและฉันไม่รู้ว่า
Well, you stole it.
นี่คือ Bad Boy 17นะจำหน้าไว้ให้ดีนะผม
Just don't be stupid.
<laughs> นี่คือ พลัง
You screw around and you get people hurt. Worse.
มันเลวร้ายลง
Well, I don't think you trust me.
ฉันไม่คิดจะเชื่ออย่างนั้นหรอก
Give me a reason to trust you.
ให้ผลดีๆฉันมาสักข้อนี้ให้ฉัน เชื่อใจสักหน่อยได้เลย
All right. The guy sent the text. How do we find him?
มีผู้ชายคน หนึ่ง
We work together.
อะไรเนี่ย
You with everything you just did.
เราต้องทำไปด้วยงานไปด้วยกันนะทุกสิ่งทุก
Me
อย่าง
tracking you.
ตอนนี้ฉันจะส่ง อะไรเนี่ย อะไรให้สักอย่างไม่แน่ใจแล้วผมอ่ะไม่เป็นไร
You're not quite what I expected.
อะไรไม่ต้องว่าคาดหวังกับฉันเหรอ
And you're exactly as I expected, Aiden.
ฉันคาดหวังไว้กับนายนะไอเดนพีช ในที่สุดเราก็รู้เรื่องผมว่า Bad Boy 17 ก็คือ cala ที่เราไม่เคยเห็นหน้าตากันที่แล้วที่จริงแล้วเดี๋ยวที่จริงแล้วคือผู้หญิงนะครับผมไม่ใช่ผู้ชายนะฮะ New Skill Unlock โอเคมี New Skill Unlock กันใหม่แล้วเว้ย มาดูมั่งครับมี skill อะไรมาใหม่มั่งนะฮะอันนี้อะไรเนี่ย Quick Switch เหรอ หมายถึงอะไรอ่ะอ๋อเปลี่ยนปืนอย่างไวเหรอ โอ้เชียด ใช้ได้นะฮะแต่กูไม่เอา กูเรื่องมาก อันนี้ Combat อันนี้คือยิงในรถเหรอ โพสต์ช่างมันฮะเราลองนี้ดีกว่าเปลี่ยนปืนไวดู ที่จริงแล้วเรื่องปืนผมไม่ค่อยอยากจะให้ความสำคัญกับมันมากเท่าไหร่นะฮะ ผมมอง skill ที่จะต้องใช้ดีกว่า อันนี้อะไรมั่งเนี่ยเดี๋ยวดูสักครู่นะฮะอันนี้คือ อ๋อหาหม้อแปลงคนที่กำลังวิ่งหนีแล้วก็บ้มมันใช่ไหมโอเค ไม่ใช่นี่อันแรกถุยกดผิดฮะอันนี้คือก่อสัญญาณรบกวนศัตรูเหรอ อ๋อโอเคมันจะให้ผู้ศัตรูชุดเกราะอะไรพวกนี้มันเกิดความไอ้นี่ได้สัญญาณรบกวนอะไรมันได้ใช่ไหม อันนี้คือ โอ้ระเบิดคอปเตอร์ได้เจ๋งเอาเลยโอเคตอนนี้ skill point เราหมดแล้วนะผมใช้ไปหมดแล้ว ที่เหลือแล้วก็ไปดูภารกิจกัน
Am I talking to Bad Boy or Clara?
เฮ้ย ฉันกำลังพูดกับ Bad Boy หรือ cala เนี่ย
Easy. Voila.
<laughs> นะมีกวนตีน ด้วยเนี่ย
So we need to track your caller. But he's sneaky.
สเนกกี้
Bounced his address through a CTOS office tower.
อ่ะใครแปลได้ก็ลองแปลดูแล้วกันนะฮะ
Client services, employees, and executives, things like that.
An office tower.
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอารถตู้เย็นกู ไม่ชอบรถตู้เย็น
Find a way into the system.
แหมมา ตู้เย็นให้กูขับอยู่เรื่อยเลย อ่ะ
I get you his location.
พวกเราต้องการตามหาตำแหน่ง
I can get into the building where they're most vulnerable.
ตาม ตึกเหรอ
Check out where they take deliveries.
Looks like
ดูเหมือนอยู่
underground,
ใต้พื้นนะ
in the tunnel.
I'll start there. Hey, I'm sorry I was rough before.
I know what you were doing,
ฉันรู้
trying to intimidate me.
ว่านายต้องพยายามทำได้
Very textbook. Stepping into my personal space, the stare, physical contact. You're trying to look for cracks. So did you find any?
Wouldn't you love to know?
โอเค โอ้ดูฟังเสียงท่อฮะท่านผู้ชม ถ้าใครชอบมอเตอร์ไซค์ท่านผู้ชมจะรู้เสียงนี้เพราะมากนะฮะฟังนะฮะ เสียงนี้ฟินนะ ชอบมากฮะเฮ้ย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  แหมอยากจะเบิ้ลรถเล่นอย่างนี้เลย เด็กแว้นฮะ เด็กแว้น อุ้ย นี่โอ้โหเบิ้ลนี่ปาดรถโชว์อ๋อ ไอ้น้องพี่นี่แว้นแถวเขาเรียกอะไรแถวไอ้นี่ วิภาวดีรังสิตเยอะนะฮะ น้องดูพี่แว้นไหม เอียกนี่น้องดูพี่แว้น นี่ดูพี่แว้นไอ้น้องเฮ้ยน้องดูพี่แว้นดิอุ้ยตกใจ ไหนลองตีใหม่ดิ ลองทำดูใหม่ฮะ อุ้ยทำไม่ได้ละ โหรถหน้ายกเลยเว้ยโอเคเลิกเล่นได้แล้วผมเราไปทำภารกิจกันดีกว่า อู้เราจะเข้าใกล้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมันจะหาว่าเรา มาเป็นศัตรูอะไรอย่างนี้อย่างนั้นไป โอเคเพราะฉะนั้นนะเราควรออกสั่งสัญญาณไว้นะฮะ โอเคแกให้รถร้องดู มีคนเดียวที่สนใจเนี่ยโอเคมาเดินมาเดินมา เทคดาวแม่งฮะโง่นัก ล้อข้างหลังแม่งเลยเฮ้ย เสร็จไปหนึ่งฮะกินไก่เรียบร้อย ปืนอะไรเนี่ย ไหนดูหน่อยสิ โอ้ใช้ได้ โหมีแต่ปืนดีๆนั้นนะท่านผู้ชม เอาลองปืนสั้นดีกว่าฮะปืนเก็บเสียง เฮ้ยใครวะ นอนเหรอนางยืนเฉยยืนหน้าโง่แล้วรัดขาฟาดแม่งหนึ่งที จัดไป เฮ้ยเปิดดูฟุบสนใจไหม ผมไม่สนใจเลยเฮ้ยอย่าหันมาหันมา เก็บปืนฮะ เฮ้ย cover ไงวะอ๋อกดตัว C ไม่ได้เล่นนานฮะลืม อึ๊บแม่ลองทำนี้ดูฮะเอาให้งงๆเฮ้ยอะไรอ่ะเดินมาดูสิใช่พ่อมึงหรือเปล่า <laughs> ไม่มีอะไรฮะ เดี๋ยวนะกดตัว C มันกดตัวอะไรนะที่ทำให้สโลจำไม่ได้ละ ลืมฮะไม่ได้เล่นนานเงี้ยแหละนานๆเล่นที สมองอาจจะกวงไปบ้างเฮ้ยชึบ เฮ้ย เรียบร้อยหลับไป เก็บไก่ไปหนึ่งฮะโอ้ยโอ้ยโอ้โหตรงนี้เต็มเลยฮะ อะไรวะเนี่ย ลองดูฮะ อู้อู้อู้อะไรอะไม่รู้เรื่อง ฉันไม่รู้เรื่องนะ ขอโทษไม่ตั้งใจมือมันพาไปเฮ้ย ไอ้เหี้ยมีคนอยู่ข้างหลังกูอีกหนึ่งคนเหรอเนี่ย เวลละ เรียบร้อยหลับไป โอ้ยเกือบรู้ตัวฮะเกือบรู้ตัว เกือบไป ไอ้รถไปเกิดใหม่เลยมึงอะ เรียบร้อยอุ้ยเกือบเห็นนะมันเกือบเห็น อะไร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  โง่นักก็ไปตายซะ <laughs> แดกเบคอนแล้วไปตายซะ โอเคฮะ มาเรามาเปิดประตูภารกิจนี้กันว่ามันให้เราไปทำอะไรนะแคช อ้าว เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้เหรอ มันต้องใส่ตรงไหนกันหรือเปล่า มันขึ้นสีแดงอยู่อะมันจะมี เดี๋ยวนะ ต้องขอดู โอเค ไล่เส้นรูแล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บ ตามสัญญาไปเลยฮะ เอานู่น อยู่นั่นนี่เอง แม่ อันล็อกเลย เรียบร้อยครับ เรามาดูกันต่อดีกว่า ปึ๊บ ข้างในจะเป็นยังไงเนาะ โอเค เข้ามา ฟึบ อ๋อฮะ ตื้อเสียงโทรศัพท์ดังฮะ
I'm in the building. Let me see what's ahead.
เฮ้ย อะไรอะเก็บไว้ ก่อน
The layout shows a wide open indoor plaza.
More guards, no doubt.
Oh, those hacks I uploaded to your phone?
มีการ์ดเยอะแยะ มากมาย
It's perfect distraction.
ให้แฮกเข้าไปในอัปโหลดในมือถือ
You can disrupt the equipment of any guard in there.
Equipment like what?
Anything.
Equipment ทุกสิ่งทุกอย่าง
Hack their phones,
แฮกแม่งมันทุกสิ่งทุกอย่างเลย
earpieces, explosives.
อย่างนั้นเลยหรือ
Everything runs off computer chips these days.
คอมพิวเตอร์ชิป
Okay, I'll try it.
โอเค ฉันจะพยายามแล้วกันนะ
You scan me the offices?
เดี๋ยวนะ สแกน ออฟฟิศออฟฟิศดู
Find me someone with an unsecured laptop.
หน่อยว่าตามหาพวก แล็ปท็อปให้หน่อย
Got one.
โอ เคได้
Bradley Kaufman. Oh no. <laughs> He's a security director.
Security
Of course he is. Once I hack in, you move fast. Track a caller and get out. It won't take long for security to spot the intrusion.
Don't worry about me.
มันไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับฉัน เธอไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะ มันเหมือนแบบมันพูดว่าอะไรง่ายๆสักอย่างก็แปลไม่ได้ อาจจะโง่นิดนึงขออภัยนะ อุ้ยอุ้ย เข้ามาที่อันตรายแล้วฮะ อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยเฮียอะไรอ่ะ เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษ เฮ้ย เมื่อกี้มันร้องแล้วอะอุ้ย มันรู้ตัวแล้ว อู้ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ ออกมาคืนนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเยี่ยว <laughs> ไปไหนละ อุ้ย อู้แม่งยิงเลยอะ สัตว์เอ้ย ไม่ไหวละ ออกมาดิ โผล่มา โผล่หน้าออกมา เป่าแม่งให้ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ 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 เอาตายสิ เรียบร้อย แฮกเลย แฮกทำไมกูก็ไม่รู้ แล้วว่าเราเปลี่ยนปืนนะท่านผู้ชมฮะ รู้สึกเราจะได้ใช้ของใหญ่กันแล้วล่ะงานเนี้ย ฮะ ออกมาสิสัตว์โผล่หน้าออกมา โผล่หน้าออกมา แม่งรอให้ เนี่ยแหละ ถึงที่กูต้องการ ไหนไหนดูจาก minimap ช่วยได้มากนะฮะงานนี้ เรียบร้อย โผล่มาสิ ออกไปบู๊แม่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่ถนัด เฮ้ยยิงยิงยิง เข้ามาตายไปแล้วฮะ จัดไก่ไปอีกหนึ่ง เฮ้ยยังไงฟึบหลบ มาสิเข้ามาเดินเข้ามาสิ แน่จริงมาเดินเข้ามา หีเดี๋ยวจริงแน่จริงโถไอ้ตุ๊ดเด้ยเดี๋ยวลองแฮกมานี่ฮะ นี่เรียบร้อยฟักเลยมึงบึ้มโกโก้คันเยี่ย <laughs> โง่ดีนักตายไปซะไอหัวเหม็น ยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมดนะฮะ เป็นไงล่ะเจอโกโก้คันไปยังไม่เข็ด รีบโทรเรียกพวกได้นะโอ้ยเมื่อกี้กูไม่ระเบิดมันวะ เฮ้ยสัตว์เรียกพวกละ เฮ้ยอะไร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 เรียกพวกเรียกพวกเหรอเรียกพวกเหรออย่า เรียกพวกกูขี้เกียจสู้เดี๋ยวแม่งมาเยอะ ไม่ใช่หรอกอะไรหรอกเรื่องของเรื่อง มาสิไปไหน นิ่มอย่างนี้มันคนหรือขี้กันวะ อี มูฟก่อนฮะไหนแฮกดูกล้องสิ มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยแกมันตกใจฮะมันจะมาถึงตัวเราแล้วฮะ เอาละงานเนี้ย ฟาดแม่งเฮ้ยล็อกก่อนล็อกก่อนเพราะกูคือชาวล็อก <laughs> อะไรเนี่ย ก็แฮกมาแล้วไง อ๋อให้ออกเลยใช่ไหมไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะอ๋อนี่อะไรเนี่ย เครื่องดักฟังอะไรอะ สวนสปอร์ตด้านนอกของฉัน ไม่ออกด้านนอกแล้วฮะท่านผู้ชม มาแค่เรามาให้ข้อมูลจากนั่นเฉยๆปล่อยไม่ได้นี่รู้สึกจะเป็นการบ่นพร่ำอะไรสักอย่าง นะฮะช่างแม่งไปฮะ ใช่หรือเปล่าวะไม่น่าใช่ฮะ ไม่ขึ้นข้างบนเหรอแล้วก็ไม่บอก โทษกูโง่เองครับ โอเคให้ขึ้นข้างบนนะฮะ อาจจะงงนิดนึงไม่เคยเล่นมาก่อนก็อย่างเงี้ยก็ใจนะ ไปไปไป let's go มีปืนทิ้งเต็มเลยฮะ โอเคเราอาจจะได้บู๊อีกแล้วมั้งเนี่ย มีใครอยู่ไหม ไม่มีแล้วนะงั้นลุยแล้วนะ ไม่มีจริงๆนะไปแล้วนะบุกแล้วนะโอเคบ๊ายบายเข้าละ วาร์ป ฟึบ เฮ้ยแฮกก่อนนะ ฟึบเรียบร้อยอ่ะแฮกอีกแล้วกู หมุนให้ตรงๆ แล้วก็หมุนยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุนยกมือขึ้นโบกไปมาถุยโอเคแล้วเธอต้องล้อมข้างใช่ไหม ไม่ได้ไว้ฮะเดี๋ยว อ๋อนี่โอเค ไม่ยากฮะโอ้โห <laughs> บอกไม่ยากแม่งมาให้กู2อันเลย จังต้องบอกว่ายากเนี่ย มั่วๆเอานะฮะเดี๋ยวก็ได้ โอเค เรียบร้อย แล้วไงต่อ ปุ๊บอ่ะฮะ แล้วไงต่อ เราต้องให้ไฟฟ้าเข้าตรงเนี้ย เฮ้ย ยังไงวะ เดี๋ยวนะฮะ ให้เวลาผมโง่แป๊บหนึ่งนะครับ มันต้องไฟฟ้าตรงนี้ ซึ่งมันเป็น อ้อ นี่ เยี่ยม โอเคฮะ โอ้ เข้ามาข้างในแล้ว เราต้องแฮ็กแล็ปท็อปของมันใช่ไหม เมื่อกี้เห็นพูดกันอยู่ นี่
I'm telling you, it's not just an ad.
โอเค ฉัน กำลังบอกนายตอนนี้ blocking เฮ้ย
It blocks my entire view. Oh shit.
เดี๋ยวนะ เฮ้ย มีคนแฮ็กเข้ามา
Fuck.
ใน
Lock down the building.
ข้างล่างฉันแล้ว ตอนนี้เลยจะกำเลย ชิบหายแล้ว มันรู้ตัวฮะ
Okay, I got you in.
งานเข้าแล้วกู
You track the caller?
พ่อมึงมากันเต็มแน่งั้น เฮ้ย เดี๋ยวแม่งเห็น
The police are coming.
ชิบหายแล้วฮะ เราต้อง
They've got high-tech scans that are hard to shake.
เอาเงียบๆหลังงานเนี้ยเรา
We need to get out of there.
จะ บุมบาบุมบ้าไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็อะไรเนี่ยครับ ครับล่อเหรอ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อุ้ยตื่นเต้น โอเค เอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรติดตัวนายอ่ะ บ๊อบบี้ เรียบร้อย อุ้ยสัตว์รู้ได้ไงอ่ะ กูยังไม่ได้เผยตัวตนเลย เดี๋ยว อุ้ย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 แม่งบุกอย่างนี้เลย ไม่ต้องปืนเงียบแล้วงานเนี้ย สงสัยจะได้กลกันยาว ไอ้สัตว์ตายไปซะ เฮ้ย มา ใครอีก มา มึงยิงทะลุได้ใช่ไหม กูก็ยิงทะลุได้ อะไรเนี่ย เงินเหรอ เก็บแงะกูชอบ ขอเลยเงิน Is the money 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 โอ้โอ้เฮียอะไรเนี่ย อุ้ยเฮียเฮียเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ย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  มึงอะไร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  กูก็มีปืน เฮ้ยไอสัตว์ตายตาย อุ้ยปืนมันดีจังวะ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย วิดีโอจะแฮกทำไมเนี่ย กูไม่รู้ กูตกใจ <laughs> กูแฮกมั่วไปงั้นแหละ แฮกแม่งเลยสัตว์ ไหนไหน ไหนไหน มีกล้องไหมแถวนี้ จะแฮกแม่ง แน่ๆมันหลบฮะ มันหลบ ถ้ามันไม่หลบนี่มันโดนไปแล้ว ไหนวะ เรียบร้อย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เฮ้ my friend วู้ฮู้ตูม เรียบร้อย <laughs> กระเด็น ลงข้างล่างครับ
Does DedSec know a way to jam their scans?
เฮ้ย ต้องรีบออกจากจุดสีเหลืองฮะ ตำรวจกำลังตามหาเรา
Here it is.
โอเคฮะ อุ้ยอุ้ยไม่ทันแน่เลย ไม่ทันแล้ว อะไรอะ ฮะ คืออะไร เดี๋ยวนะฮะ เฮ้ย มัน <laughs> มีวิธีนี้ด้วยเหรอเนี่ย พระเจ้า ให้ตายเถอะ โอ้โหมันสามารถตัดสัญญาณได้ชั่วคราวฮะ ยืมรถหน่อย โอเคมาทำแบบแจมสัญญาณให้ตำรวจตามหาตัวเราไม่ได้นะฮะ ถือว่าเป็นวิธีที่สุดยอดมากนะฮะ งั้นกูก็ยืมก่อนแล้วกัน ใช้ได้อีกไหมเนี่ยโอ้โห ถ้าทางจะไม่รอดแล้วฮะท่านผู้ชม 70% แล้วไม่นะ95อุ้ยรอดรอดอุ้ยอุ้ยเกือบอุ้ย อุ้ยเอาละฮะตอนนี้ไงก็เอาให้รอดจากตำรวจก่อนแล้วอุ้ยไม่นะข้างหน้าพระเจ้าเอ้ย โอ้ยถอยหน่อยสิโอ้ยโอ้ยโอ้ยตำรวจอุ้ยไม่ทันเจียเอ้ย 100% แล้วถอยไปไอ้ตู้เย็นเอ้ยรถตู้เย็น เป็นพวกมึงคันเดียวเลยเนี่ยโดนตำรวจไล่เลยเห็นไหม โอเคไม่เป็นไรฮะ ทุกอย่างมันมีทางแก้ตอนนี้มันแก้ไม่ได้ละ เอาไงดีท่านผู้ชม เราจะใช้วิธีแบบบ้านๆนะครับผมขึ้น BTS หนีตำรวจ คนบอกงงมึงบ้าแล้วป่ะขึ้น BTS หนีตำรวจเราจะลองกันดูฮะ <laughs> ว่าจะพ้นไหม ใครจะไปรู้ใช่ไหมขึ้น BTS หนีตำรวจยังไงงงสิไอสัตว์งงกูก็งง BTS ไม่มาอ้าวชิบหายแล้วกู BTS ไม่มา <laughs> เกียร์แล้วไง งานเข้าแล้วฮะท่านผู้ชมอุ้ย BTS มาแล้ว BTS มาแล้วอุ้ยหวยมาความต้องการพอดีเลย เฮ้ยหวัดดีตำรวจมานะเห็นไหม เร็วเร็วเร็ว BTS มาไวๆมาไวๆเร็ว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  จอดด่วนจอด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 เร็วเร็วจอดไวๆเลยต้องให้เร่งไง เร็วเร็วสิ เปิดประตูเร็ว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 ตำรวจมา ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะปีนปีน สถานีต่อไปพญาไท next station พญาไทอีกข้ามในข้ามในข้ามในข้ามทุย <laughs> โอเคฮะตอนนี้เราให้หนีตำรวจนะฮะแต่เราจะหนีแบบ <laughs> BTS มีเปิดประตูให้กูด้วย ว่าไงผมเป็นคนดีนะผมไม่ได้ทำอะไรร้ายๆมานะฮะผมสาบานได้นะฮะว่าผมโกหกนะฮะ <laughs> สถานีต่อไปหมอชิดผู้โดยสารป้ายที่ถึงข้างหน้าโปรดเตรียมของให้พร้อม และอย่ายืนชิดประตูทางออกเพื่อความปลอดภัย <laughs> ใช่ปะไวะไอ้สัตว์กูมั่วเนี่ยไหนว่าคนขับไม่เห็นคนขับเลยเฮียรถไฟผี ไม่ใช่ฮะแต่นี้สมัยนี้เขาตั้งแบบระบบแบบคอมพิวเตอร์แม่หนีรถตำรวจแล้วฮะเห็นไหมให้บอกหนี BTS แล้วจะไม่พ้นตำรวจอะโธ่ไอ้น้องความคิดเนี่ยต้องคิดใหม่แล้วนะ โอเคฮะเดี๋ยวดูสถานีหน้ากันว่าเราจะไปที่ไหนฮะซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวดู skill point ก่อน มีอะไรให้เราอัพมั่งเอ่ย เราอยากแบบ slow motion ยิงคนได้เห็นเขาเล่นกันน่ะ เฮ้ยนี่ไงที่เราต้องการเอาเลยรออะไรล่ะโอเคแค่นี้กูพอใจละ E คือ อ๋อให้เราให้ดูเราดูว่าเราจะไปสถานที่ไหนเหรอ อ๋อให้แฮกแล้วไงอ่ะ เธอกำลังมองตามหาคนสัญญาณตามรถไฟ
How we looking? You find that collar?
เอ้า
Tired of this cat.
เฮ้ย
I got the mouse.
<laughs> มาโผล่นี่ได้ไงวะ
This call was made from an apartment in the Loop.
อุ้ยไอเดน warp ได้สุดยอด
Finally.
Just be careful, Aiden.
ในที่สุด ตอนนี้ต้องระวังตัวนะไอเดน
Sound the signal around?
มีสัญญาณรอบๆนายฉันคิดว่า
Well, I certainly don't want to disappoint him.
ฉันไม่ต้องการอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผม โอเค ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง part ที่ 4 กันแล้วนะผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกัน part นี้ก็ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะเจอกันใหม่ part หน้าอย่าลืมนะผม ดูแลอย่าลืมช่วยกด แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วกันนะผมสำหรับ part นี้ผมขอนั่ง BTS ไปหมอชิตก่อนแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่ part หน้านะผม part นี้ขอลาไปก่อน next station หมอชิตเด็ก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 กระคอมเด็กคอมเด็กคอมตุ้ย <laughs> บานแจ้